ครับ ลงมติ จำนวนผู้ลงมติ 408 ครับ เห็นด้วย 402 ไม่เห็นด้วยไม่มีงดออกเสียง1ไม่ลงคะแนน 5 นะครับ ก็เป็นอันว่า <coughs> ที่ประชุม เห็นสมควรรับหลักการแห่ง ร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับนี้นะครับ ขอเชิญเรื่อง ตั้งกรรมาธิการครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยขอเสนอจำนวนกรรมาธิการจำนวน31ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับ <coughs> กรรมาธิการวิสามัญนะกรรมาธิการวิสามัญ31 ท่านนะครับ31 ท่านก็เป็นสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี7ท่านครับ เชิญคณะรัฐมนตรีเสนอก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชนพ.ศ.ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน7ท่านดังนี้ 1. นางอารีพันธ์เจริญสุข 2. นางสาวณัฐินีสงกุมาร 3. นายจุมพลนิติธรางกูล 4. นายปนตพรจงธีรโชติ 5. นายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ 6. นายนิธิอธิคมเวโรจน์ 7. นายยูไนดีวาบาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ ต่อไปก็เป็นสัดส่วนของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรครับจำนวน 24 ท่าน ตามสัดส่วนก็ดังนี้นะครับ พรรคประชาชน 7 ท่านพรรคเพื่อไทย 7 ท่าน ภูมิใจไทย 3 ท่าน รวมไทยสร้างชาติ 2 ท่าน พรรคประชาธิปัตย์ 1 ท่าน กล้าธรรม 1 ท่าน พลังประชารัฐ 1 ท่าน ชาติไทยพัฒนา 1 ท่าน ประชาชาติ 1 ท่านเชิญครับพรรคประชาชนครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมสิทธิพลวิบูลย์ธนากุล ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคประชาชนจำนวน7คนดังนี้ 1. พริศ วัชรศิลป์ 2. วิรนันท์ หัวศรี 3. ปิยชาติ รุจิพรวศิน 4. เพชรรัตน์ ใหม่ชมพู 5. สุรงค์บุรกุล 6. สันติธานเสถียรไทย 7. ทิปไตยแสละวงศ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทยครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิภาณีภูคำวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน 7 ท่านดังนี้ค่ะ 1. นายสุรเกียรติเทียนทอง 2. นางสาวขัตติยาสวัสดิผล 3. นายประเสริฐพัฒนผลไพบูลย์ 4. นายวิเชียรหานประวีน 5. นายธนาอัครกุล 6. ร้อยเอกหญิงภัดดารัตน์ทองสลวยกร 7. นายธน วินศรีพร ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทยนะครับ3ท่านนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ รัฐชัยโชคชัยวัฒนากรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคภูมิใจไทยกับผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่าน ดังต่อไปนี้ครับ 1 ท่านสสมัลลิกาจิรพันธ์วานิช 2 ท่านสสชลัดรัชกิจประการ 3 ท่านสสพิรเดชสิริวัลสารขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน2ท่าน ท่านแรกสสวิทยาแก้วพราดัยท่านที่สองสสสิริวัลปราศจากศัตรูขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรมขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ผมขออนุญาตเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชน ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งท่านคือท่านราชิตสุดพุ่มขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐจำนวน1ท่านดังนี้ครับท่านอนันต์ผลอำนวยขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคกล้าธรรมครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายกิติทัศน์แสงธนโยธินสสบัญชีรายชื่อพรรคกล้าธรรม ผมขอเสนอ รายชื่อของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและให้บริการแก่ประชาชน ในสัดส่วนของพรรคกล้าธรรมดังนี้ครับนาย เดี๋ยวนะครับนายภาคภูมิบูลพิมุกขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอชื่อนายนิกรจำนงขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคประชาชาติหนึ่งท่านครับ
ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสาเหตุมูฮัมหมัดอาอินดุรุสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานี ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคประชาชาตินายอิมรอนเซนลีมินจำนวน หนึ่งท่านครับผมขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ครบแล้วนะครับต่อไปเชิญเลขาธิการครับอ่านรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชนพ.ศ.จำนวน 31 ท่าน 1. นางอารีพันธ์เจริญสุข 2. นางสาวณทินีสงกุมาร 3. นายจุมพลนิติธารางกูล 4. นายปนดพรจงธีรโชติ 5. นายศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ 6. นายนิธิอธิคมเวโรจน์ 7. นายยูไนดีวาบา 8. นายพริศวัชรศิลป์ 9. นายวีรนันท์หวดศรี 10. นายปิยชาติรุจิพรวศิน 11. นางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพู 12. นายสุรงค์บูลกุล 13 นายสันติธานเสถียรไทย 14 นายทิพไตรแสระวงศ์ 15 นายสุรเกียรติเทียนทอง 16 นางสาวขัตติยาสวัสดิผล 17 นายประเสริฐพัฒนผลไพบูลย์ 18 นายวิเชียรหานประวีน 19 นายธนาอัครกุล 20 ร้อยเอกหญิงพัฒดารัตน์ทองสลวยกร 21 นายธนวินศรีพร 22 นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิช 23 นายชลัดรัชกิจประการ 24 นายพีระเดชสิริวันสาร 25 นางสิริวัลปราศจากศัตรู 26 นายวิทยาแก้วพระใด 27 นายราชิตสุดพุ่ม 28 นายภาคภูมิบูลประมุข 29 นายอนันต์ผลอำนวย 30 นายนิกรจำนง และ 31 นายอิมรอนเสนหลีหมีน
ครบถ้วนนะครับ ต่อไปก็จะขอความเห็นชอบในเรื่องว่าจะแปลยติใช้เวลาแปลยติกี่วันนะครับ เชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวรวงศ์วรปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทยครับขออนุญาตเสนอระยะเวลาแปรยติ15วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับเสนอเวลาแปรยติ15วัน มีเสนอเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีก็เป็นไปตามนี้นะครับ แปรยติ15วันครับ ต่อไปก็จะถามจากมติที่ประชุมนะครับ ว่าในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับนี้จะใช้ฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณาครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยขอเสนอให้ใช้ร่างครม.เป็นร่างหลักในการพิจารณาครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับเสนอใช้พรบ <coughs> ของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักครับมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ครับไม่มีก็ <coughs> จะใช้ร่างของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักในการพิจารณานะครับในวาระที่2นะครับ ระเบียบวาระเรื่องด่วนที่4ได้เลื่อนมาพิจารณารวมกับระเบียบวาระที่3ซึ่งพิจารณาไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องด่วนที่5นะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานครับกับผมนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะตัวแทนวิปรัฐบาลครับ จะขอเสนอต่อท่านประธานครับให้เลื่อนวาระเรื่องด่วนที่5ออกไปก่อนนะครับแล้วให้นำเรื่องที่ค้างพิจารณาครับในวาระ 5.1 เข้ามาพิจารณาต่อแทนครับเนื่องจาก